โลกของเรามีทั้งพื้นที่ที่เป็นพื้นดินและพื้นน้ำ แต่ละพื้นที่มีระบบนิเวศที่ต่างกัน และมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดที่อาศัยอยู่ร่วมกันอยู่ในระบบนิเวศนั้น ทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ระดับ คือ ความหลากหลายของระบบนิเวศ ความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิต และความหลากหลายทางพันธุกรรม ในแต่ละพื้นที่มีระบบนิเวศแตกต่างกัน ซึ่งมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นดิน อุณหภูมิ ความชื้น แสงแดด และอื่นๆ ส่งผลให้ชนิดสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแต่ละระบบนิเวศแตกต่างกัน การที่แต่ละระบบนิเวศมีปัจจัยสิ่งแวดล้อม ทั้งที่ไม่มีชีวิตและมีชีวิตแตกต่างกันนั้น ทำให้เกิดเป็นระบบนิเวศหลายแบบที่มีลักษณะเฉพาะตัว และแตกต่างจากระบบนิเวศอื่นๆ เกิดความหลากหลายของระบบนิเวศ ในแต่ละระบบนิเวศจะพบสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ เช่น ระบบนิเวศแหล่งน้ำ สามารถพบปลา กบ เต่า บัว แมลงปอ การที่มีสิ่งมีชีวิตมีหลายชนิดเช่นนี้ ทำให้เกิดความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิต หรือ Species Diversity ในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดก็ยังสามารถพบความหลากหลายได้เช่นกัน เนื่องจากสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม บางครั้งอาจทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นมีหลายพันธุ์ ตัวอย่างเช่น สุนัขที่มีหลายพันธุ์ การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเกิดจากการปรับปรุงพันธุ์โดยมนุษย์ ส่งผลให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรม หรือ Genetic Diversity การที่มีสิ่งมีชีวิตหลายชนิด และสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีลักษณะพันธุกรรมต่างกัน ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาศัยอยู่ในระบบนิเวศแบบต่างๆทั่วโลก ทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งแบ่งได้เป็น 3 ระดับ คือ ความหลากหลายของระบบนิเวศ ความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิต และความหลากหลายทางพันธุกรรม ดังนั้นหากพูดถึงความหลากหลายทางชีวภาพแล้ว เราอาจพิจารณาได้ตั้งแต่ความหลากหลายของระบบนิเวศ ไปจนถึงความหลากหลายทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด